สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวรถเหล็ก Majorette นะครับ นี่ผมได้มาจากเซเว่นคันละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท Honda Civic Type R นะครับ จริงๆผมก็มีอยู่แล้วคันหนึ่งนะครับ ก็เป็นคันนี้ แต่มันคนละสี อันนี้เป็นสีออกเทาๆ ดำๆนิดนึง เทาเมทัลลิก นี่ประมาณนี้ ในคอลเลกชันนี้นะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหกคันนะครับ นี่มีสีน้ำเงิน สีทอง ดำด้าน สีเทา สีเขียวแล้วก็เหลืองนะครับ วันนี้เราได้มาเป็นตัวนี้ นี่คันที่หายากที่สุด สีทองทองนี่ขายในกลุ่มมัน สี่ร้อย ห้าร้อย เลยนะ มา มาแหกแพ็คกันเลย ตัวนี้มีการ์ดมาให้ด้วย นี่โอ้แกะมาสวยอยู่นะเนี่ย นี่ครับ ปรับกล้องไป มา นี่ครับ มันเปิดฝาท้ายได้ด้วย โอ้โห สีสวยมาก นี่ครับ ใต้ท้อง Honda Civic Type R สเกลหนึ่งต่อห้าสิบแปดนะครับ ไม่ใช่หกสิบสี่ แต่ขนาดถ้าไปอยู่ด้วยกันกับรถหกสิบสี่มันก็เท่ากันนะครับ นี่สวยมาก นี่เปิดได้ อุ้ยลืมการ์ดเลย ทิ้งกล่องไปลืมการ์ด อ่ะ เดี๋ยวรีวิวการ์ดด้วย การ์ดก็ไม่มีอะไรมากนะ มันก็จะเป็นรูปรถใช่เป็นคันเดียวกันเลย แล้วก็มีตัวบอก นี่ อันบนก็เป็นชื่อ ไซส์ ถัง power speed ความเร็วสูงสุด ศูนย์ถึงร้อย ในกี่วิ อันนี้ ห้าจุดเจ็ด วินะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งตัน สามร้อยเก้าสิบ นี่ การ์ด แล้วก็รถ นี่ สวยงามครับ ร้อยยี่สิบเก้าบาท คุ้มๆ สวยสวยสวย ก็สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ